สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ย่านอ่อนนุชนะคะ ย่านที่เรียกได้ว่า Instagrammable สุดๆ วันนี้เราจะมาทำ challenge กันว่าอยู่ที่ย่านเนี้ยจะได้สักกี่รูป ร้านล้างฟิล์มสุด cool ของคุณชาติฉกาจไวยกวีนะคะ ช่างภาพที่มีชื่อเสียงมาจากการถ่ายภาพจากฟิล์มกระจกที่มีอายุมากกว่า100 ปีค่ะ โซนของร้าน Air Lab ค่ะ ก็จะมีคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีร้านขายเสื้อที่ชื่อยี่ห้อ Truly ค่ะ เดินเข้าไปก็จะเป็นเหมือนที่ล้างฟิล์มของคุณแอะละค่ะ ไปดูกันว่าห้องล้างฟิล์มเป็นยังไงนะคะ ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ co-working space ที่สะดวกสบายที่สุดของย่านอ่อนนุชนะคะ ก็คือ The Field Connect นะคะ ก็จะมีเหมือน co-working space meeting room แล้วก็ private office ให้เช่านะคะ แถมยังมีกาแฟให้ฟรีอีกล็อกเกอร์ก็ฟรี เราจะมาดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง นี้เราอยู่ที่ Love Cafe นะคะ คาเฟ่สไตล์ยุโรปที่เหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ค่ะ หรือจะมา snap ภาพลง IG เก๋ๆก็ได้ค่ะ เพราะว่าร้านเนี่ย Instagrammable สุดๆ ไปเลย ไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไง ค่ะสำหรับเมนูของทางร้านนะคะ จะเน้นเป็นแบบ homemade เช่นตัวนี้ Love Me Tender จะเป็นชีสเค้กสูตร homemade ของคุณแม่เจ้าของร้านที่ทำสดๆ จากเตาทุกวันค่ะ ส่วนกาแฟนะคะ จะเป็นกาแฟที่ทางร้าน blend เอง ผสมกับเสาวรสสดจากโครงการหลวง คอกาแฟสายสุขภาพรักแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเฮงหอยทอดชาวเล ร้านหอยทอดชื่อดังจากภูเก็ตนะคะ ร้านนี้จะมีเมนูในตำนานคือออลัวซึ่งก็คืออ้อส่วนบนแป้งกรอบนั่นเองค่ะ ชิมกันเลย มา เมนูถัดไปนะคะ เจ้าของร้านเดียวกัน ชื่อร้านว่าขาหมูถั่วต้มกระทะทองค่ะ เรามาลองชิมขาหมูกันเลยดีกว่าค่ะ อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Little Zoo Cafe นะคะ คาเฟ่ที่เราจะได้เล่นกับน้องหลากหลายชนิดเลยค่ะ มีทั้ง Corgi Fennec Fox Arctic Fox จิงโจ้ แมวค่ะ ไปเล่นกับน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Piccadilly Bangkok Community Mall ตกแต่งสไตล์อังกฤษที่มีร้านค้าและร้านอาหารหลายร้านให้ได้เลือกทานกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีตลาดนัดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกด้วยค่ะ สำหรับย่านอ่อนนุชนะคะ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว มีทั้ง co-working space แหล่ง hangout ชิลๆ ร้านกาแฟที่ถ่ายรูปก็ได้เที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ดี แถมคนรักสัตว์ที่อยู่คอนโดก็ยังสามารถมาเล่นกับน้องๆ ได้ที่ Little Zoo Cafe หากใครอยากลองมาอยู่ในย่านนี้ Kaidee Property มีให้คุณค่ะ